เอาให้คือเด้อ
ตื่นเต้น และจังมาเปิดผ้าม่านกัง แม่หยังไอ้
มันเป็นแต่จับแก้มหอมคักแท้มันเสียงดีคักแท้
มาจับดากดมรถนี่
เฮ้ย เขาสิหอมแก้ม
แสดงว่าลำเพิ่นแซมหมดต้น
แซมโล
ฮะแซมโลกคุณว่าใหญ่
ขายก๋วยเตี๋ยวแซม
เอาออกศีลออกศีล
ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกังแจ้งสว่างอยู่ในตา
อุ้ยลูกคอ
จนว่าหัวแซมงาจังแต่งงานกันเนาะอายและบ่าวพี่ชายเออเออเออนอกขนเออโกม และจังมาสองคนใด
ว่าได้จบดิ
ยัง เขาเดินทางมาเยินยางมองเห็นบ่าวพอห้างมองเห็นบ่าวพอห้างหวีผมตั้งละไม้เมีย
ห่างยี่หลี
ตั้งอยู่บ่
ห่างอยู่
นี่ว่ามันง้อลง
ชายเหลียใจสันบ่อายเมียพี่ชายเขานั้นไปคุยบ่าว รีบมาแม่ รีบมาแม่คุยผู้สาวอายอย่าขึ้นโศกเศร้าหรืออายว่าสิเบื่อ น้อง และจังมาเปิดมันกัง
ไม่ได้เบิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
อันปลูกในเด้อขันล่ำเร็ว
มาเปิดดูแท้
นั่งถาก้อนใหญ่
ว่าแม่น
ผ้าม่านกังมันหลายสั้น
ก็ขาขาวกูจะแหล่เบิด
เอา ว่าสิออกมาได้เนาะ
ว่าแม่นสวยเพื่อเราบ่พามัน
และจังมาเปิดผ้าม่านกังแจ้งสว่างในลันดอนเอ้ย ผู้สาวหนีเมื่อนอนผู้บ่าวซ้อนเมื่อนำกลผู้บ่าวซ้อนเออ เมื่อน่ะเมื่อ โก
อุ้ยมาเสียงดีเถอะ
เบิดไป
เอาเบิดแล้วบัดนี้ไปจดจากอาจารย์โอ้
พ่อพ่อกับลำเพื่อนมวลมวล เอาจากน้องบิ๊กกี้เพชรลำเพื่อน
ผู้ใดอีแม่เพชรลำเพิ่นนางอยู่พุ่น โอ้ยเนชายโอ้ยเนชายเพราะข้าวแล้วเสดินดงดันป่าเพราะข้าวแล้วเสดินดงดันป่าหอมาลาดอกไม้ขันบานอาจอจีปีจออากลางตีพระใบนกสักกุลาเนียวนกไตเต็นตนเต้นผีเมยไม่ข้าเล่นเต็นเต้นไตผีเมยไม่ข้าเล่นเต็นเต้นไตขึ้ จังแขนงาไม่ปลาละดอมงาคอมไตดอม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 ตามงาส้มเข่ามีโมกาจะเว้าวอนวอนวอนจังเสียงมันห้องมองไปหน้าผาสั้นเป็นลันมีมุจักกะจันห้องห้องเหลวหางไปไกลแสนไกลจากบ้านเมืองมาไกลแสนไกลจากบ้านเมืองมาพี่โศกโศกาน้ำตาจะไหลนองมองไปหน้าผาสั้นเป็นลนเด้อมีต้นละตายต้นอ่องบางทีเขียวพ่อว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วสิเจิดเปิดแขนขาพ่อว่าแล้วสิเจิดเปิดแขนขากับไปคือนางมโนลาเซินบนสิร้อยหลิวสบนสิร้อยหลิวร้อยหลิวจะร้อยหลิว
เอานางมโนลาบินเซิร์นในเร็ว
เกี่ยวเทละสองมันยังคุ้ม
ปัดคือมักโลกเลยเอามาคือลำวงเถอะ
ตอนนี้พระสุทนกำลังสิเลือกนางมโนลา มโนลาเจ็ดตัวแต่ว่าเหลืออยู่สามตอนนี้
มันเป็นยังอีกสี่โตไปใส่
มโน
หมากัดเบิดเลยเหลืออยู่สาม
ใส่ผู้ใดเป็นมโนลา
อันนี้ตัวน้องอุ้ย น้องงัวเด็กนอนจังสิ
โอ้กตาฮักแต่ อันนี้ก็จะเป็นงามโนลาเนาะ
โอ้ย อย่ามั่ง
มันไห้
ก็เบิ่งสุดนะแม่เนาะ
เออ
คือหยาอยู่
คือย่ายยาจำสวนแปลงสิเนาะยาย
ไป เบิดไป
เบิดจังไหน
เอามาต่อแต่ตัว
เอาละอ้ายเอ้ย เอาก้อนอ้าย อันจงไว้ทะเลนกุ้มปิดน้ำเน
ที่ตีแต่บดีตีติด
จงไว้ทะเลนกุ้มปิดน้ำเน
เป็นยังไงพี่น้องฟังลำเพื่อนแล้ว
ป้า
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาเบิกอันนี้แค่น้ำจิ้ม
โดยเฉพาะมื้อนี้เป็นหยังเฮาจังลองลำเพิ่นวะติ
เป็นจัง
เออ
ยังครับ
ไหนยาย
สุดยอดราชินีลำเพิ่นเลย
ป้าด
ได้ชินี่พุตี
เจ้าแม่ลำเพิ่นแห่งวงการหมอลำเพิ่น
เจ้าแม่ลำเพิ่นแห่งวงการ
ผู้ใดผู้ใดผู้ใด
พูดแล้วพิมพ์ใจเพชรพลัน
โอ้ย
บ่แมน
เราบ่ได้มา
ย้ำมาย้ำมากลางๆเนี่ยมาถอนกันไปท่านมัน
เออ
พ่นไปหาแต่มือกีตาร์เดี๋ยวนี้
พิมพ์ใจ พี่พิมพ์ใจนะอาจารย์เพิ่น
ว่า
อืม
เนาะ ผู้ใดผู้ใด
เอาผู้ใดมาแน่เอาสู่พ่อแม่พี่น้องเขาฟัง
ผู้ใดมาเนี่ยวันดี
อืม
มื่อนี้นะครับผมได้รับเกียรตินะครับจาก แม่พญาลำเพิ่น
จ้า
เจ้าหญิงลำเพิ่น
แมน
ผู้ใดแล้วอ้าย
มาเบิด
ท่านนี่สีอีสาน
โอ้ย แมนอยู่บ่
คันเรามากกูก็หนีสั่นแล้ว
คุณพรพิรดีครับมื่อนี้ครับ
ป้า
เราบอกว่าจะเอิญแม่ด้วยคันเอิญแม่นี่มาบ่หอดแท้เด็ด
โอ้ต้องเอิ้นพี่พร
พี่พรพิรดีครับมื่อนี้ครับ
โอ้ข่อยมักเพลงนี้เล่า
เพลงไหนครับ
สอดแจงบ่นอมือนี่สอดแจงละบ่นอมือนี่แต่ว่าไปเลยกรุงเทพบ่บ่แจ้งจักเทีย
อีปอบมึง
ไปมักเพลงหนึ่งคือกัน
ได้หยัง
เออ
ไปมักอยู่เพลงหนึ่ง
เพลงไหน
หน่อยใจแม่ยา
โอ้เขากับชีวิต
เอาเบิ่งกันน่ะ
จะมี
หน่อยใจ แม่เท่าก็หาบ่มักลูกเคย
ก็บอกของแท้
ก็บักของ
ไปกับมากคือกันไอ้เพลงนี่
บาเด้อ
เพลงไหน
คุณลำไย
เฮ้ย
โอ้ย
น้ำใจหน่ะของนก
เอาคนละ
เออมันของ
คนบอก
คนละคน
นกนกหน่อยไล่พ่อน
เมื่อ
มอแมน
ตัวนั้น ฮะ
เมื่อนี้นะครับผมคุณแม่พรพิรดีนะครับแล้วก็ยังมีคุณโบดำลำซิ่งครับสาวงามจากเมืองรอยเกิน
เออ เอาแล้วคืออยู่สารคามซะหน่อย
นะครับ เรามา ปักหลักอยู่สารคาม้
โอ เราเป็นคู่โยหัน
คันโบดำโบดำล่ำซิ่งมา
นี่คุณ
เออ
ไปยังครับ
ไอ้ศัตรูขึ้นไฟอีก
เป็นหยัง
ไปยัง
เหลียวบ่เห็น
โอ้
เล่าดำแต่ซื้อซื้อดอก
ผู้ใดว่าดำแต่ซื้อดำเบิดโตค่ะข้างนี้เลย
แล้ว เออ
มองไดดำเนี่ยเอ้ย
กูแนะนำอยู่กินคานาเจนกินหยังแน่ว่าสันดอก
เออ เออมาดูแลตัวเอง
คอลลาเจน
อ่ะ
คอลลาเจน
กินแตะน้ำยองอย่านั่งแหม่
เออมาดูแลตัวเองเนาะ
เออ
สภาพผมแล้วโดกแล้วเนาะ
เออ อีกผู้หนึ่ง
เออ
อันนี้มาจากกาฬสินธุ์
ผู้ใดอีก
ฮัลโหล
เมวิกาเสียงระฆังทอง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เออเออเสียงเสียงไผ่เสียงไผ่
เออ
ผู้ใดว่าข่อยดำว่าหัน
ฮะ
ปาดเว้าพื้นคนสแมนเว้าคักเว้าแน่เนาะสู
อีนี่กับบ่เมื่อนหูเมื่อนตาเนาะ
เดี๋ยว เออ
โบดำรับซิ่งพุ่นแหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ฮะ
อาเสียงโบดำบ่นี่
เสียงโบดำซะหน่อย
เออ
ยายหวัดดีจ้า
อีพี่นานี่ว่าได้ไปน้ำกันแน่นอนนี่เนาะว่าองสิเนาะ
ยายเจ้านั่งอยุ่ใส่
พูนอยู่ทั้งหลังหลังกำแพงพุ่น
โอ้ขอยว่าแม่นบ่แม่นโบดำ
จะมาเป็นโบหยังสิ
ขอยว่าแม่นผู้เหยียบจากหนูพันวิเศษศิลป์
<laughs> บอแมนบอแมน
คดีจื้อเสียงเอี้ยบ่ได้ปะนั่น
เมวิกาคนต่อไป
ว่า
สาวหมอลำจากกาฬสินธุ์แต่ซื้อกับสามีเสียงนี่บู๊
อุ้ยเป็นจังไหนไอ้
ปานใด
เขาขี้ฟ้าลิบ
มวน
อื้อ
เจ้าเสียบอมไม่มีกานี่ สืบเสื้อสายจาก ท่านี่สีสัน
อุ้ย
บ่
ดี
บ้านเดียวกัน
เออ
นามสกุลเดียวกัน
ลูกศิษย์บ่
บอย ท่านนี่ตายได้ห้อยเส้นไหลหามึง
เอาว่าว่าสืบสานเนาะ
ค่อยกัด ค่อยกัดสืบเชื้อสายจากไม่ไงข่อยคือกัน
ไม่ใช่
ปอบ
ผู้ใด
ไหน
ปอบบ่
เชื้อสายปอบ
คืออยู่ อย่าอย่านะ มันยังคืออยู่